อ่ะปะ สวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี elephant Thailand วันนี้มาอยู่กับน้องต๊อบเรามาทำอะไรน้องต๊อบ
รถน้ำมันหมด
มาจากไหน
มาจากไปเอายา
เอายานะครับยายา ลืมดูว่าน้ำมันนะ น้ำมันหมดนะครับน้ำมันไม่มี เดี๋ยวกว่าจะถึงหมู่บ้านเขาประมาณกี่กิโลประมาณห้าร้อยเมตร
ไม่ถึงโล
นะครับผม เนาะ เราไปเติมน้ำมันกันนะ เดี๋ยวให้น้องต๊อบขี่เดี๋ยวผมจะเข็น
ไม่เป็น
อ๋อขี่ไม่เป็น ตายตัวนี้ นะครับดู กับรถน้ำมันหมดครับแม่ ครับเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันนะครับ พักก่อนเหนื่อยนะครับ เหนื่อยไหมน้องต๊อบไหนน้องต๊อบ
เหนื่อย
เหนื่อยเนาะ วันนี้พาน้องต๊อบไปเที่ยวหมู่บ้านช้างนะครับ แต่ว่า เราต๊อบไปเที่ยวหมู่บ้านช้างนะครับแต่ว่ารถน้ำมันหมดขากลับ นะครับเราก็ต้อง ออกกำลังกายสักหน่อย
ดีนะไม่หมดขาไป
มันหมดขาไป นี่แหละ เราไม่ได้ตรวจนะครับไม่ได้ตรวจว่าน้ำมันเหลือมากน้อยเพียงใดนะครับเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันนะครับจะจะได้ไปต่อ หนึ่งสองปึ๊บนี่ทำเซียนเหมือนเรียนมาเนี่ย ถึงปั๊มแล้วนะครับผม เหนื่อยไหมนะครับ
เหนื่อย
หอบเลยนะพากำลังกาย ดีไม่ค่อยไกล เพราะว่าน้ำมันอยู่บ้านเราก็มีไม่ต้องมาเติมร้าน น้องต๊อบบอกว่าอู้เหนื่อยนะ ครับนะเสร็จแล้วไปจัด
อ่ะ
ทำอะไรครับ นะ
มัดผมให้คนไม่หรอก
<laughs> ไม่จะมาตัดต้นทอนไม่ได้มามัดผม ใครคนขึ้น ฮะ ดูครับน้องต๊อบ
อะไร
ใครคนขึ้น
ขึ้นอะไร
ขึ้นตัดต้นทอนให้ช้าง
ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้เออไม่เกี่ยว
น้องต๊อบขึ้น ดูครับน้องต๊อบ ทำไมจะไม่เกี่ยว
ข้าวน้ำท่วม
<laughs> ข้าวน้ำท่วมเลยไม่ได้คุณน้องต๊อบก็มัดด้วยนะครับ วันนี้เป็นฝาแฝดกัน เหมือน
ไปขึ้น
เหมือนกระเทยน้อยเลยตามไหนมานั่งดูดิ สวัสดีค่ะคุณแม่เด้อ
สวัสดีครับ
นะครับ
ไปขึ้น
เหมือนกระเทยน้อยเลยเดี๋ยวเราจะไปขึ้นขึ้นตัดต้นทอนนะครับ นี่นะครับต้นต้นทอน ทำไมถึงเขาเรียกว่าต้นทอนน้องตอบ
จ่ายตังเกิน
อ๋อเขาเลยทอนให้
ใช่
นี่เป็นมุกนะครับมุกน้องตอบบอกว่าต้นจ่ายตังเกินนะครับ <laughs> ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นตัดกันครับแม่ตัดกันเลย พูดได้ปะ หลบเด้อ
ตัดกิ่งยาย
ตัดให้ใคร ให้ยายสร้อยปะตัด
ให้นาเทิน
เราไปลองให้กินดูก่อนจะกินไหม ยายสร้อยชอบกินใช่ไหมตอบ
กิน กิน ครั้งแรกที่กุมารทองตัดต้นไม้
กุมารต๊อบ เฮ้ย วันนี้ว่าเดินเจอรังแตน
ถ้าเจอจบเลย อืม
ลากต้นทอนไปให้ช้างก่อนครับแม่ นี่ ใช้แรงงานเด็กเนี่ย ใช้แรงงานกุมารน้อย กระเทยหน่อย ระวังมันโดนต้นอะโวคาโดนะขึ้นตรงนี้ นี่นี่ทางนี้ เอออะโวคาโดอยู่นั่น อู้ยายสร้อยเห็น เห็นหญ้านะครับยืนเห็นต้นทอนยืนจ้องเลย นี่ ฮึบ
ต้นต้นใจหนูคือ
นี่นะครับได้ได้มาแล้ว นะครับแต่ละเชือกอ้าวมากมี มากมีได้กินกับเขาไหมนี่ ว่าตัวนี้กินเป็นไหมนี่ เฮ้ย นี่ละ ลากมายังไม่หมดเลย เด็ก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 คนนี้ เด็กคนนี้อยากกินป่ะนี่อยากกินป่ะลูก อยากกินป่ะเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเราไปลากมาอีกให้หมด นะช้างจะได้กินกัน เฮ้ย วันนี้จะพาพี่ต๊อบ พี่ต๊อบจะแย่งแย่งที่นอน เก็บที่นอนก่อนมานี่ เฮ้ยมานี่พี่ต๊อบเอาที่นอนไปไหนแล้วเนี่ยนั่นนู่น เฮ้ย โอ้ไม่ได้จะออกมา กระซังพี่ต๊อบแล้ว ดูนะครับเมื่อมองเห็นพี่ต๊อบ เอาที่นอนมานี่ออก เก็บที่นอนหนูทำไมพี่ต๊อบเก็บที่นอนหนูทำไม โอ้เฮ้ยเย่เย่เย่ วิ่งย่องวิ่งย่อง อู้ทำไมมันมอมแมมเด้ นะ อุ้ย ดูนะครับดู เดี๋ยวมันเอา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 มันนี่จะเล่นกับพี่ต๊อบเนี่ย แย่งเต้นกับพี่ต๊อบ นี่ ทำไมมันเป็นช้างขาวอย่างนี้ ไหนมันมีกลิ่นอะไร มันนี่ไปเหยียบอะไรมา
<laughs>
มันนี่เหยียบอื้อตัวเอง
ไม่ได้อยากติ
ฮะ
ติ
เตะบ่นี่นะครับ อุ้ยยายปลูกผักนะครับ เดี๋ยวเรียกปลูกผักปะตอบ เดี๋ยวเราไปดูคุณยายปลูกผักกัน ครับผมว่าปลูกผักอะไรอยู่นู้นนะครับอยู่ขอบบ่อเนาะ
เยอะแยะ
ใช่เห็นไหมหนูนู้นอยู่นู่น เราไปดูกันนะครับ เตรียมแปลงผัก
เยอะเยอะอยากเยอะอยากไปเจอใส่ชุดเหมือนกันวันนี้
เหรอ
เออ
จำไม่ได้เลย เห็นเห็นยายเรียบด้วยไป
หมวกหมวกลายทหารเดียวกัน
อ๋อ เหมือนกันด้วยใช่ไหม นี่เราจะมาปลูกมะม่วงครับ ต้นมะม่วง
ลงหลุมแล้วนะคะ ปลูกมะม่วง
พันธุ์อะไรยาย
พันธุ์อันนี้พันธุ์อะไรนะ
นี่มันมีป้ายชื่ออยู่ เขาเขียนว่า
เขียวเสวย
ทำไมเขาบอกว่าสาม เขียวเสวยบอกตัวนี้
เออเขียวเสวย
ใช่ไหมได้ตัวนั้นน่ะ
อันนั้นสามฤดู
สามฤดูโบมันบอกว่า
เออ อันนี้สามบอก มันบอกว่าน้ำทอง
น้ำทองคืออะไรน้ำดอกไม้สีทองอย่างเงี้ยเหรอ
เอออันนี้ด้านดอกไม้สีทองปลูกตรงนู้นอันนี้
เขียวเสวย
เขียวเสวย
อ๋อ
อันนั้นสามฤดู
เออ ไปเดี๋ยวจะขุดปลูก น้ำดอกไม้ นี่เราจะปลูกอันนี้น้ำดอกไม้สีทอง ครับลูกนี้ จะขึ้นไหมนะครับดูดินนะครับ ดูสภาพดิน แข็งมากครับผม ปลูกหญ้าหญ้ายังไม่ขึ้นเลยนะครับ ก็ดีหน่อยอยู่ใกล้บ่อครับเวลาเราตักน้ำรถจะได้ง่าย ครับ
ใส่ปุ๋ยใส่อะไร
ให้มันดินออก มันจะมีน้ำ
ดินยังไงนี่
ใช่ไหม เขาบอกว่ามะม่วงเป็นพืชที่ปลูกง่ายที่สุดแล้ว เอ้ยตรงนี้มันดินดินข้างล่างมันดินดี มันเป็นดินอะไร
ดูมันแล้วแต่แมคโครเขาซื้อมา
อ๋อ อันนี้เป็นดินของบ่อ อันนี้เป็นน้ำดอกไม้สีทอง
เออไม่ต้องไถแน่นหรอกแค่นี้มันก็แฉะแล้ว
ใช่เหรอ อ้าว
อืมโกยลงโกยลงตักน้ำใส่
เราจะมาเก็บผลผลิตกันปีหน้า
ตรงนั้นก็วางทางลง
ทำถนนบอก
อืม ลงไปโคกหนองนา
ตรงนั้นจะเป็นโค้งหนองนาอีก
ลงชื่อแล้วมันจะได้ไหมเนาะ
<laughs> ไม่ได้ก็ปีหน้าก็เอาหมด อู้ดินนี่แข็งมาก
เทน้ำมันก็แฉะแล้วเหยียบเหยียบก็ เดี๋ยวก็เทน้ำไม่ลงอยู่
ปกด้วยปุ๋ยขี้ช้างนะครับ
ให้มันเย็น
ปุ๋ยขี้ช้าง นี่ปลูกสามต้น เดี๋ยวจะหาต้นไม้มาเสริมอีก
มะม่วงพันสามค่ะ
พันสาม
มะละกอหลุมตรงนั้นหน่อย
อืม
หนึ่งนี่นี่นี่เออตรงนี้นี่
ใจขุดมะละกออีกบ่
เออหลุมหนึ่งข้างๆนี้น่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะปลูกมะละกอกันนะครับแม่แม่ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ